สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโฟนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องอยากจะแชร์กับพวกเราเกี่ยวกับว่าชาวต่างชาติมองค่าทำบัญชีของนักบัญชีบ้านเรายังไงบ้างนะคะเคสนี้ค่ะก็เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นคนต่างชาตินะคะเราก็ได้แฟนคนไทยค่ะแล้วก็มีแนวคิดที่อยากจะมาเปิดบริษัทในเมืองไทย เพื่อจะทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอาหารนะคะอยากจะทำลักษณะของก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเนี่ยค่ะเราก็อยากจะเปิดร้านในห้างต่างๆ โดยเป็น kiosk เล็กๆนะคะแล้วก็มีแผนว่าอยากจะขยายสาขาไปตามห้างให้ได้ปีหนึ่งประมาณสัก10สาขาขั้นต่ำนะคะเขาก็มองว่าเขาก็จะลงเครื่อง POS นะคะแล้วก็จะมีการรับพนักงานสาขาละสัก2คนนะคะก็จะทำโมเดลมีครัวกลางแล้วก็กระจายไปตามสาขาต่างๆ ในวันที่ประชุมออนไลน์กันนะคะ ก็ได้มีการคุยกันเรื่องของการจดทะเบียนในเมืองไทยผู้ถือหุ้นนะคะ ก็จะต้องเป็นคนไทยถือหุ้น 51% แล้วก็ต่างชาติถือหุ้น 49% ในเรื่องของตัวกรรมการนะคะ ทางชาวต่างชาติก็ให้กรรมการโดยที่ให้คนไทยถือภรรยาเนี่ยเป็นกรรมการเพียงท่านเดียวนะคะ มีอำนาจในการอนุมัติทุกอย่างนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของเงินลงทุนค่ะ ก็ในเรื่องของทุนจดทะเบียนพี่เก่งก็อธิบายลูกค้าว่าถ้ายังอยู่ในช่วงของการสตาร์ทอัพธุรกิจนะคะแล้วก็คิดว่ารายได้ปีแรกยังไม่ถึง 30 ล้านบาทนะคะ ก็ให้ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 5 ล้านบาทนะคะ จะได้ใช้ rate ภาษีของ SME ทีนี้ลูกค้าก็โอเคก็เข้าใจในเรื่องของโครงสร้างภาษีบ้านเรานะคะเดี๋ยวต่อมาเรื่องของการจดเข้า VAT นะคะ เนื่องจากของลูกค้าท่านนี้ค่ะ ในขณะของการลงทุนนะคะ ก็จะลงทุนเรื่องของทำครัวกลางด้วยนะคะ เพื่อจะมีการส่งของต่างๆไปที่หน้าร้านนะคะ ก็จะมีการลงทุนใน step แรกประมาณสัก 5 ล้านนะคะ ก็เลยมองว่าในช่วงของการที่จะเปิดบริษัทค่ะก็เลยแนะนำให้ลูกค้าจดเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มไปเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าในช่วงปีแรกก็น่าจะรายได้เกิน 1.8 ล้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของขนาดการลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็จะได้ใช้ภาษีซื้อไปเลยนะคะ ต่อมาเรื่องประเด็นของประกันสังคมค่ะ ลูกค้าก็มองว่าในช่วงแรกก็จะต้องมีพนักงานที่จะต้องมาช่วย set up ระบบต่างๆ แล้วก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนะคะพี่เก่งก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเข้าประกันสังคมไปเลยนะคะเพื่อให้ลูกจ้างจะได้มีสวัสดิการคุ้มครองต่างๆ ด้วย ทีนี้มาประเด็นเรื่องของค่าทำบัญชีนะคะ ลูกค้าก็ถามเรื่องค่าบริการของเรานะคะ ว่ามีค่าบริการทำบัญชีเท่าไหร่ค่าสอบบัญชีเท่าไหร่พี่เก่งก็ได้อธิบายเรื่องของราคาทางฝั่งพี่เก่งให้ลูกค้าทราบนะคะ ลูกค้าก็บอกว่ามีระบบเครื่อง POS ใช้ตามหน้าสาขาต่างๆนะคะ พี่เก่งก็เลยแนะนำว่าในแต่ละสาขามีระบบ POS ใช้และทางบัญชีก็จะดึง report จากระบบเครื่อง POS หลังบ้านมาเลยนะคะ ก็จะบันทึกบัญชีตามรายการยอดขายของแต่ละสาขานะคะ ก็ทำให้การทำงานด้านงานบัญชีทางด้านรายได้ก็ง่ายขึ้นนะคะส่วนด้านรายจ่ายนะคะเนื่องจากว่าทางสรรพากรบ้านเรายังต้องให้มีการเก็บตัวเอกสารด้านซื้อด้านจ่ายเป็น paper อยู่นะคะ ยังไม่เป็นระบบออนไลน์กันแบบ 100% พี่เก่งก็เลยต้องให้ลูกค้าเนี่ยส่งเอกสารที่เป็นรายจ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นจ่าย ค่าเช่านะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มีการลงทุนค่ะ ให้ส่งต้นฉบับมาให้ทางบัญชีนะคะ บัญชีได้มาทำเรื่องภาษีซื้อ แล้วก็เก็บเข้าแฟ้มงานอะไรให้เรียบร้อยนะคะทีนี้พี่เก่งก็ได้มีการสรุปเรื่องค่าใช้จ่ายสรุปเรื่องขั้นตอนการทำงานทุกอย่างให้ลูกค้าทราบนะคะ ทีนี้ลูกค้าก็มีอีเมลมาถามเรื่อง process งานต่างๆ ทีนี้ก็มาสะดุดคำถามอันหนึ่งนะคะที่อยากจะแชร์กับพวกเราว่าทางต่างชาติเขามองเรื่องค่าบริการงานทำบัญชีเรายังไงนะคะทีนี้ลูกค้าท่านนี้ก็เอาเรื่องของราคาของงานทำบัญชีกับงานสอบบัญชีของทางฝั่งเมืองไทยนะคะ ไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งยุโรปกับทางฝั่งสิงคโปร์นะคะเขาก็บอกว่าที่ยุโรปที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีโมเดลธุรกิจลักษณะแบบนี้เหมือนกันเขาบอกว่าที่ยุโรปนะคะคิดค่าทำบัญชีคิดค่าสอบบัญชีนะคะทั้งปีนะคะสำหรับสาขาประมาณ10กว่าสาขานะคะคิดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ปีละ 20,000 บาท ทั้งค่าทำบัญชีและค่าสอบนะคะพี่เก่งก็บอกว่าโอ้โหทำไมค่าบริการเขาค่อนข้างจะต่ำจังเลยนะคะเขาทำได้ยังไงเขาก็บอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการที่จะดึงข้อมูลแล้วก็ลงบันทึกบัญชีแบบง่ายๆทุกอย่างไม่มี paper นะคะเป็นออนไลน์ 100% พี่เก่งก็ได้มีการอธิบายลูกค้าไปนะคะว่าในเมืองไทยนะคะสรรพากรบ้านเรายังไม่ได้เป็นออนไลน์ 100% นะคะยังต้องมีการทำ paper แล้วก็มีการเก็บรวบรวมเอกสารเพื่อจะได้มีเอกสารให้สรรพากรตรวจนะคะอนาคตอีก5ปี10ปีข้างหน้าพี่เก่งคิดว่าในระบบบ้านเราก็น่าจะเป็นออนไลน์ 100% เหมือนกับทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางสิงคโปร์นะคะจุดหนึ่งที่ลูกค้าก็บอกว่าในเมื่อต้นทุนที่เขาเคยได้ที่ทางยุโรปทางที่สิงคโปร์ค่อนข้างจะถูกนะคะเขาก็เลยมาต่อรองพี่เก่งว่าเขาขอให้พี่เก่งนะคะเสนอราคาให้เท่ากับทางที่สิงคโปร์หรือว่าทางต่างประเทศได้ไหมนะคะขอที่ราคา 20,000 บาททั้งค่าทำและค่าสอบบัญชีพี่เก่งก็เลยบอกลูกค้าไปว่าถ้าลองดูตัวเลขกันจริงๆนะคะ 20,000 บาทหาร 12 เดือนมันตกอยู่แค่เดือนละ1,000 กว่าบาทเองนะคะนักบัญชีไม่สามารถจะทำงานได้เพราะต้นทุนทางฝั่งบ้านเราเนี่ยค่ะแม้ว่าจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้อุปกรณ์ในการดึงข้อมูลในการที่จะเชื่อมข้อมูลกันหน้าบ้านหลังบ้านนะคะเราก็ยังมีต้นทุนเรื่องค่าแรงของพนักงานต้นทุนเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะอันนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยบอกลูกค้าไปว่าถ้าที่ 20,000 บาทกับไซส์ขนาดของธุรกิจที่ลูกค้ากำลังจะทำกับทางเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจดทะเบียนจัดตั้งแล้วก็เปิดสาขาต่างๆตามโมเดลของลูกค้าเนี่ยรวมกันแล้วค่าทำบัญชีค่าสอบอยู่ที่ปีละ 20,000 บาทพี่เก่งก็ทำไม่ได้จริงๆแล้วพี่เก่งไม่สามารถที่จะ handle ค่าใช้จ่ายของทางฝั่งพี่เก่งได้นะคะไม่สามารถจะดูแลพนักงานหรือดูแลต้นทุนทางฝั่งพี่ได้ก็เลยต้องมีการบอกลูกค้าไปว่าถ้าตัวเลขประมาณนี้พี่เก่งขออนุญาตที่จะไม่รับงานนะคะเพราะว่าไม่สามารถจะบริหารจัดการได้จริงๆลูกค้าก็เลยบอกว่าทางเราก็ต้องปรับตัวเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ของโลกนี้นะคะพี่เก่งว่าในปัจจุบันนะคะเราก็พยายามปรับตัวแล้วว่าไม่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น on cloud นะคะหรือว่าใช้ระบบ API ในการช่วยดึงข้อมูลซอฟต์แวร์ต่างๆเพื่อให้งานบัญชีง่ายขึ้นหรือแม้กระทั่งการที่จะเอาพวก robotic ต่างๆมาช่วยในการบันทึกบัญชีและเราพยายามปรับตัวแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของราคาค่าบริการประมาณที่ลูกค้าแจ้งเราไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะพี่เก่งก็ต้องขอโทษลูกค้าไปด้วยค่ะพี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเรานะคะบางทีชาวต่างชาติอาจจะมองเรื่องสเกลการทำงานหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการทำงานที่ต่างประเทศกับทางบ้านเราที่ยังไม่เท่ากันนะคะหรืออาจจะมองเรื่องโน้ตฮาวต่างๆที่อาจจะยังไม่ใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ก็อยากจะให้ทางลูกค้าหรือว่าทางนักบัญชีเองก็อาจจะมองในมุมที่ อนาคตอาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องมีเรื่องของต้นทุนต่างๆที่ยังไม่สามารถที่จะทำให้ค่าบริการถูกได้ขนาดนั้นนะคะค่ะพี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราประมาณนี้ค่ะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะฝาก service ของกลุ่ม Green Pro ไว้นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานทำบัญชีงานสอบบัญชีนะคะการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทออนไลน์ทั่วประเทศค่ะรวมถึงตัวใบอนุญาตต่างๆนะคะ BOI FBL แล้วก็เรื่องของตัว ERP ของ Odoo แล้วก็ RPA ของ Orange Workforce ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ